สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีต วันนี้ผมมีเรื่องราวของยอดขุนพลคนหนึ่ง ที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในตำนานสามก๊กเลยก็ว่าได้ ทั้งความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความดีงามในจิตใจที่หาตัวจับยาก เอาล่ะครับ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลองมาเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคสามก๊กพร้อม ๆ กันเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของชายที่ชื่อว่า เตียวจูล่งครับ หรือในสำเนียงจีนกลางก็คือ Zhao Yun นั่นเองครับ โอ้โห แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ มังกรหนุ่มจากฉางซาน จุดเริ่มต้นของตำนาน ถ้าเราพูดถึงเตียวจูล่งเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงภาพขุนศึกชุดขาว ถือทวนเงินยาว สง่าผ่าเผย แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นตำนานอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ ชีวิตของเขาไม่ได้เริ่มจากจุดที่ง่ายดายเลยครับ ลองนึกภาพตามผมนะ ย้อนกลับไปในยุคที่บ้านเมืองวุ่นวายสุดๆ แผ่นดินจีนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เต็มไปด้วยขุนศึกมากมาย เตียวจูล่งเองก็เป็นชาวเมืองฉางซานที่มีความสามารถในการรบและสติปัญญาเป็นเลิศตั้งแต่ยังหนุ่มๆ แต่เขายังไม่มีสังกัดที่แน่นอนครับ ในช่วงแรกๆเนี่ย เตียวจูล่งเข้ารับใช้กองสุนก้านครับ ซึ่งเป็นขุนศึกที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในตอนนั้น และที่นี่เองครับ ที่โชคชะตาได้นำพาให้เขามาพบกับบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ชายที่ชื่อว่าเล่าปี่ครับ เล่าปี่ในตอนนั้นยังไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนที่เราเห็นในภายหลังนะครับ เขายังเป็นเพียงขุนศึกที่กำลังเร่ร่อนหาที่อยู่ แต่ด้วยบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีเมตตาและมองคนออกทำให้เตียวจูล่งรู้สึกประทับใจในตัวเล่าปี่อย่างมากครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง เตียวจูล่งยกย่องเล่าปี่เป็นเสมือนพี่ชายที่เคารพรัก ส่วนเล่าปี่ก็มองเห็นแววตาที่ซื่อสัตย์และคุณธรรมในตัวของเตียวจูล่งครับ แม้ว่าในตอนนั้นเตียวจูล่งต้องยังรับใช้กองสุนจ้านอยู่ แต่ใจของเขาได้มอบให้กับเล่าปี่ไปแล้วครับ แต่แล้วเมื่อกองสุนจ้านพ่ายแพ้และจบชีวิตลง เตียวจูล่งจึงไม่มีภาระผูกพันใด ๆ อีกต่อไป และนั่นก็เป็นเวลาที่เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ใจเขาต้องการมาตลอดครับ ก็คือการติดตามเล่าปี่และอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต การเข้ารับใช้เล่าปี่ของเตียวจูล่องนั้น ไม่ใช่แค่การเข้าร่วมกองทัพธรรมดาครับ แต่เป็นการมอบความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น และในส่วนนี้เองที่ทำให้เตียวจูล่งแตกต่างจากขุนพลคนอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิงครับ ในยุคนั้นขุนพลเปลี่ยนเจ้านายกันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะทุกคนมองหาผลประโยชน์และอำนาจให้กับตัวเองเป็นหลัก แต่เตียวจูล่งไม่ใช่แบบนั้นครับสำหรับเขาแล้ว ความซื่อสัตย์เป็นยิ่งกว่าชีวิต และจุดที่ทำให้ชื่อของเตียวจูล่งโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกเตียงปันครับ ใครที่เคยอ่านสามก๊กเนี่ยต้องเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแน่ ๆ ครับ ลองนึกภาพตามผมอีกครั้งนะครับ ในตอนนั้นเล่าปีกำลังถูกทัพของโจโฉไล่ตามติดอย่างหนัก ประชาชนอพยพตามมานับแสนทำให้ขบวนเคลื่อนที่ได้ช้ามากครับ และในที่สุดโจโฉก็ไล่ตามทัน กองทัพของเล่าปีกระจัดกระจาย ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันครับ และในความวุ่นวายนั้นเอง เล่าปีก็ได้สูญเสียคนสำคัญไปครับ นั่นคือภรรยาทั้งสองคน และลูกชายตัวน้อยอาเต๋า หรือในเวลาต่อมาก็คือพระเจ้าเล่าเซียนนั่นแหละครับ เล่าปีเสียใจมากครับ แต่ในตอนนั้นเขาต้องถอยทัพอย่างเร่งด่วน เขาได้แต่ถามหาเตียวจูล่ง และในที่สุดเตียวจูล่งก็ปรากฏตัวขึ้นครับ แต่ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อเข้าไปในวงล้อมของทัพโจโฉ เตียวจูล่งบุกเข้าไปในทัพศัตรูเพียงลำพัง ทหารนับแสนของโจโฉต่างตะลึงงันกับความกล้าหาญของเขา และในที่สุดเขาก็หาตัวอาเต๋าเจอครับ เด็กน้อยหลงอยู่ในกองทัพข้าศึกที่หนาแน่นไปด้วยทหาร เตียวจูล่งอุ้มอาเต๋าไว้ในอ้อมแขน และต้องฝ่าวงล้อมออกมาครับ เขาต้องต่อสู้กับยอดขุนพลของโจโฉมากมายตลอดเส้นทางครับ ตั้งแต่เอียนงัน หันฮก ไปจนถึงเหงาเจ้ง เตียวจูล่งแสดงความสามารถเหนือมนุษย์ครับ สังหารทหารนับพันด้วยทวนเงินคู่กาย และในที่สุดเขาก็สามารถฝ่าวงล้อมออกมาได้สำเร็จครับ เมื่อกลับมาหาเล่าปี่ เล่าปี่เห็นอาเต๋าปลอดภัยก็ดีใจมากครับ แต่สิ่งที่เล่าปี่ทำกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เตียวจูล่งซาบซึ้งใจไปตลอดชีวิต เล่าปี่โยนอาเต๋าลงไปบนพื้นแล้วพูดว่า ลูกคนนี้เกือบจะทำให้ข้าต้องเสียยอดขุนพลอย่างท่านไปซะแล้ว คำพูดนี้ครับทำให้เตียวจูล่งรู้สึกว่าชีวิตของเขาและลูกชายของนายท่านนั้นมีค่ามหาศาล เขาจึงสาบานว่าจะยอมตายเพื่อปกป้องเล่าปี่และอาเต๋าไปตลอดชีวิต หลายคนมองเตียวจูล่งเป็นแค่นักรบที่เก่งกาจครับ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นมากกว่านั้นมาก เขาเป็นคนที่ฉลาดเฉลียว และมีคุณธรรมสูงส่งอย่างแท้จริงครับ ในศึกฮันตงที่ทัพของเล่าปี่บุกไปตีเมืองของโจโฉนะครับ เตียวจูล่งได้แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจอีกครั้งครับ ในตอนนั้นทัพของโจโฉกำลังเข้าล้อมค่ายของเขา แต่เตียวจูล่งกลับตัดสินใจเปิดประตูค่ายทั้งหมด เขาใช้กลศึกเปิดประตูเมืองครับ ฝ่ายโจโฉเห็นดังนั้นก็ไม่กล้าเข้าโจมตี เพราะคิดว่ามีกลอุบายซ่อนอยู่ และในที่สุดก็ต้องถอยทัพไปเองครับ เตียวจูล่งจึงสามารถรักษาค่ายไว้ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่น้อยเลยครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับเตียวจูล่งไม่ใช่แค่ความสามารถในการรบหรือสติปัญญาของเขาครับ แต่คือคุณธรรมในจิตใจของเขา หลังจบศึกครั้งหนึ่ง เล่าปี่ต้องการปูนบำเหน็จให้เตียวจูล่งด้วยการมอบที่ดินและไร่นาเป็นรางวัล แต่เตียวจูล่งปฏิเสธครับ เขาบอกว่าในเมื่อคนในเมืองยังต้องเผชิญกับภัยสงครามมากมาย พวกเขาสมควรได้รับความช่วยเหลือและที่ดินเพื่อใช้ชีวิตมากกว่าข้าพเจ้า เตียวจูล่งไม่เคยต้องการสิ่งใดเป็นการตอบแทนครับ ไม่เคยต้องการยศถาบรรดาศักดิ์หรือทรัพย์สินเงินทอง เขาเพียงต้องการทำหน้าที่เป็นข้ารับใช้ที่ดีของเล่าปี่ และดูแลบ้านเมืองให้สงบสุขเท่านั้นครับ นี่คือเหตุผลที่เขายังคงเป็นที่รักและเคารพของคนในกองทัพมาโดยตลอด เตียวจูล่งรับใช้เล่าปี่มาอย่างยาวนานครับ เขาอยู่เคียงข้างเล่าปี่มาตั้งแต่สมัยที่ยังเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ ไปจนถึงวันที่ก่อตั้งจกก๊กได้สำเร็จ และเขาก็ยังคงรับใช้บ้านเมืองด้วยความภักดีจนถึงบั้นปลายชีวิต แม้จะอายุมากขึ้น เขาก็ยังคงเข้าร่วมศึกสงครามครับ และยังคงแสดงความเก่งกาจให้ศัตรูต้องประจักษ์ และในที่สุด เตียวจูล่งก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ ไม่ได้ตายในสนามรบอย่างที่หลายคนคาดคิด แต่ด้วยโรคชราครับ ในวัยที่สูงมากแล้ว เมื่อข่าวการเสียชีวิตของเตียวจูล่งแพร่ออกไป ผู้คนในจกก๊กต่างก็เศร้าโศกเสียใจครับ และในเวลาต่อมา พระเจ้าเล่าเซียนก็ทรงสถาปนาให้เขาเป็นยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ และสร้างศาลเจ้าเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและความดีงามของเขาครับ เรื่องราวของเตียวจูล่งจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักรบที่เก่งกาจเท่านั้นครับ แต่เป็นเรื่องราวของชายผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความซื่อสัตย์เกินกว่าใคร และมองเห็นคุณค่าของผู้อื่นมากกว่าตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สุดท้ายเขาก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนในยุคนั้นยกย่องครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของยอดขุนพลเตียวจูล่งครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินและข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวของเขาไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามทุกๆ คนครับ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างความเก่งกาจกับความซื่อสัตย์คุณจะเลือกอะไรครับ แล้วทำไม ลองคิดเล่นๆดูนะครับสำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอดีตขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ